สวัสดีครับ พบกับครูตัวเช่นเคยครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องการวางตำแหน่งนิ้วแล้วก็คอร์ดในแต่ละ position นะครับมาดูคอร์ดแรกนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับคอร์ด C ด้วยกัน นะครับคอร์ด C นะครับแล้วก็สมมุติเราเลื่อนนิ้วนะครับ ตำแหน่ง position ถัดมานะครับ ก็จะได้เป็น C sharp เห็นไหมครับ ในตำแหน่งนิ้วเดียวเนาะ C เป็น C sharp ทีนี้เวลาเราเลื่อนนะครับ แล้วก็สมมุติว่ามันเป็น fret อย่างนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาเป็น C sharp นี้ เห็นไหมครับ นะครับ เราเลื่อนมาเห็นไหมครับ เอาง่ายๆคือการทาบแล้วก็ใช้ลักษณะการ ตรงนี้เหมือน fret กีตาร์นะครับเรียงมาเรียงมาเรียงมานะครับ ก็จะได้คอร์ดอื่นที่เป็นฟอร์มเดียวกันกับคอร์ด C นะครับฟอร์มคอร์ดอื่นตัวทีครับที่เป็นฟอร์มเดียวกันคอร์ด C นะครับ โดยยึด root เป็นหลัก root คือสาย 5 นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกที แต่คลิปนี้จะสอนเรื่องการวางนิ้วก่อน และตำแหน่งของนิ้วก่อน นะครับ เริ่มจาก C นะ C นะครับทำนิ้วอย่างนี้นะ เรากดได้แล้วเนาะ C เนาะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นการกดคอร์ดทาบปุ๊บอย่างนี้เป็น C เหมือนกันแต่ทาบตรงนี้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมา C แบบนี้ เลื่อนมา C แบบนี้ เลื่อนมา C แบบนี้ เลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เป็นรูปแบบของคอร์ดอื่น นะครับ ต่อไปคอร์ดต่อไปคือคอร์ด E E อย่างนี้รูปแบบคอร์ด E นะครับ ถ้าเรากดอย่างนี้ก็เป็นคอร์ด E เหมือนกัน แต่ถ้าเลื่อนอย่างนี้เห็นไหมครับ โดยใช้หลักการ fret นะครับ จะได้เป็นคอร์ด F F นะ ต่อไปคอร์ด F sharp ต่อไปคอร์ด G ต่อไปคอร์ด A flat ต่อไปคอร์ด A นะครับ การจะรู้ว่าช่องนั้นคือคอร์ดอะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ มันต้องใช้ หลักการจำนิดนึง ต่อไป ฟอร์มในอีกฟอร์ม A แบบนี้ ทบทวนทีนะคอร์ดฟอร์ม C ฟอร์ม E แล้วก็ฟอร์ม A นะครับ A คือกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากด A คอร์ดทาบแบบนี้นะ A คอร์ดทาบแบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้เนาะ A นะครับปึ๊บ ถ้าเรา fret ปั๊บ A แบบนี้นะครับ A แบบนี้ ถ้าทาบปุ๊บก็จะได้ A แบบนี้ทาบปุ๊บได้ A แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ สมมติ A อย่างนี้ ได้แล้วนะครับ ถ้าเรา fret มา fret หนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น B flat เห็นไหมครับ แล้วก็ C แล้วก็ C sharp แล้วก็ D นะครับ ได้ฟอร์ม C ฟอร์ม E ฟอร์ม A ต่อไปฟอร์มนี้ก็จะเป็นฟอร์ม อีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์ม C ฟอร์ม E ฟอร์ม A ต่อไปฟอร์มนี้ ฟอร์ม D ฟอร์มคอร์ด D นะดูนะครับ ฟอร์มคอร์ด D ถ้าเราเปลี่ยนลักษณะการดีดอย่างนี้นะครับเป็นการ fret นะครับดูนะครับ D ก็จะกดแบบนี้ เห็นไหมครับเหมือนฟอร์ม C เลย เห็นไหมครับอันเดียวกัน นะครับถ้าเลื่อนไป fret ก็เหมือนฟอร์ม C เลยแหละนะครับเหมือนฟอร์ม C นะครับเลื่อนไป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 นะครับก็จะได้ลักษณะแบบฟอร์มนะครับสี่อันก็คือ C E A แล้วก็ฟอร์ม D นะครับของฟอร์มธรรมดา จากฟอร์มธรรมดานะครับสมมุติเราอยากได้ฟอร์มอื่นนะครับแล้วก็วางตำแหน่งตามนี้แล้วก็ใช้นิ้วลักษณะการ fret ก็คือนิ้วชี้นะครับใช้นิ้วชี้ fret มานะครับ ต่อไปมาดูแบบฟอร์มแบบ minor กันบ้างนะครับ minor จะยกตัวอย่างนะครับการกดแบบ A minor A minor คืออย่างนี้ นะครับ A minor อย่างนี้ถ้าเรา fret นะนี่ fret ตรงนี้ครับปุ๊บขึ้นมาเป็น fret ปุ๊บ เลื่อนมา เลื่อนมาทีละอันทีละอัน นะครับ ต่อไปฟอร์มแบบ F minor ก็คือฟอร์ม E minor อย่างนี้นะครับปุ๊บ เลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะแต่ละฟอร์มนะสรุปอีกรอบนะครับฟอร์ม C นะครับฟอร์ม C ไล่มา ฟอร์ม E E แบบนี้นะครับไล่มา ฟอร์มอะไรอีกฟอร์ม A ฟอร์ม A นะครับ ฟอร์ม D ไล่มานะครับ นะครับแล้วก็ฟอร์มทาง minor บ้างฟอร์ม A minor นะครับฟอร์ม F ฟอร์ม E minor นะครับแบบนี้นะครับ เรื่องฟอร์มนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับก็ลองไปกดดูก่อนนะครับว่าฟอร์มไหนมันเล่นง่ายฟอร์มไหนมันเล่นยากส่วนหลักการแปลงคอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะมีหลักการจำให้อีกทีว่าฟอร์มนี้เล่นอย่างนี้เป็นคอร์ดอะไรฟอร์มนี้เล่นอย่างนี้เป็นคอร์ดอะไรนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ